สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งค่ะ ก็วันนี้นะคะ ไปเดินตลาดนัดมาค่ะ ได้อะไรมาบ้างมาชมค่ะ ได้ข้าวผัดปูมาหนึ่งกล่องนะคะ ได้ขนมจีนมาหนึ่งกระเปาะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วได้น้ำผลไม้มานะคะ น้ำผลไม้นะคะ 3 ขวด 50 นะคะ เมื่อเช้าก็ได้เอาน้ำฝรั่งมาสองขวด แล้วก็น้ำส้มผสมสับปะรดนะคะ ขวดหนึ่งนะคะ ก็น้ำนี่ให้ลูกชายไปขวดหนึ่งนะคะ น้ำฝรั่งให้ลูกชายไปขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีของหวานค่ะ ของหวานนะคะ ลอดช่องแตงไทยค่ะ น่าทานมากนะคะ เจ้านี้ บอกเลยว่าสินค้าเขามีคุณภาพนะคะ สมราคาค่ะ 25 บาทนะคะ ต่อถ้วยนี่ถือว่าสมราคามากๆนะคะ แล้วได้พริกค่ะ ได้พริกมานะคะ แล้วก็ได้แตงกวา แตงกวากับผักชีนะคะ แตงกวากับผักชีนะคะ แล้วนี่ได้มะนาวมาสามลูกนะคะ ลูกละ 7 บาทค่ะ สามลูก 20 ค่ะ ก็เช้านี้ได้ของมาเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของหนูนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย